ราศีเมษ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภา ธาตุไฟ ดาวประจำราศีดาวอังคาร การงาน ดวงการงานจะเป็นปีแห่งการเริ่มต้นของชาวราศีเมษ จะเริ่มงานใหม่ ลงมือทำอะไรที่มั่นคงขึ้น สิ่งต่างๆเริ่มอำนวยปีนี้ มีโอกาสดี จะค่อนข้างโดดเด่น ในด้านการตัดสินใจเป็นพิเศษ เรียกว่ากล้าได้กล้าเสีย แม้ต้องเผชิญความเสี่ยง จะมีความสุขกับงาน เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีคนช่วยเหลือ เรื่องงานและงานไปได้ด้วยดี แต่สิ่งที่ไม่ควรละเลยคือ ความกระตือรือร้นของงาน ทำงานให้มีประสิทธิภาพและละเอียดรอบคอบ และควรระมัดระวังอารมณ์ที่ไม่แน่นอน ขาดความมุ่งมั่น เมื่อเผชิญปัญหา จะส่งผลให้อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถคาดเดาได้ ความลังเลสับสน ไม่กล้าตัดสินใจ จะทำให้คุณพลาดโอกาสที่ดี ดังนั้นวางแผนชีวิตคุณให้ดี เพราะปีนี้โชคเข้าข้างคุณ จงทำงานให้มีความสุข สร้างอนาคต อย่าทำอะไรที่ไร้ทิศทาง จะทำให้คุณไม่ถึงจุดหมาย การเงิน ชาวราศีเมษจะดีขึ้นมาก บางท่านมีโอกาสซื้อหรือลงทุนด้านทรัพย์สิน บ้านที่อยู่อาศัย หรือลงทุนด้านธุรกิจ แต่ภาระรายจ่ายของชาวราศีเมษ เรียกว่ามีรายจ่ายค่อนข้างสูง โดยเฉพาะภาระหนี้สิน แต่จะเริ่มดีขึ้น แต่อย่างไรก็ควรระมัดระวังการใช้จ่าย ความรัก ชาวราศีเมษคู่รักจะมีโชคในเรื่องความรัก โดยเฉพาะคนที่อยู่ไกลกัน จะมีโอกาสดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้น แต่ระวังเรื่องอารมณ์หึงหวง ส่วนคนโสด ความรักที่รอคอยมานาน จะได้พบกับโอกาสที่ดีในเรื่องความรัก จะได้เจอคนที่ถูกใจในปีนี้แน่นอน สุขภาพ ดวงสุขภาพของชาวราศีเมษ ระวังปัญหาเรื่องสายตา ปัญหากล้ามเนื้อ การกินต่างๆ ควรควบคุมน้ำหนัก และการเดินทางด้วย ยวดยานพาหนะ ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ สวัสดี